ประกอบแล้วก็จะมีแค่น้ำมันไพลเนาะที่เมื่อวานเราทอดกันนะคะ อย่างหนึ่งมีน้ำมันยูคาลิปตัสเนาะตัวนี้ก็ช่วยเรื่องกลิ่นแล้วก็เรื่องอ่าความหอมสดชื่นเนาะนะคะ แล้วก็จะมีพิมเสนนะคะ
ช้อนตักสารที่เรียนช้อนตักสาร
อ่าการบูนแล้วก็มีเมนทอนนะคะ
ที่เรียนช้อนตักสารไหม ช้อนที่ตักสารตวง
ทีนี้เริ่มแรกน่ะ เราจะต้องผสม
คือเราจะต้องชั่งใช่ไหมนะ
สามอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้หาถ้วยกับช้อนตักสาร
หนึ่งสองสามตามอัตราส่วนเลย
อืม
อ่า
อันดับแรก ผสมเมนทอล
เมนทอน
การบูร
ยังไงนะ
อ่า
พิมเสน ให้เข้ากัน
อันนี้เมนทอนนะครับ
เมนทอนอ่าเมนทอน
แม่เมนเมนทอนเป็นผลึกนะนักศึกษาดู
มันจะเป็นแท่งๆอย่างนี้เนาะ เมนทอน
อ่าดมกลิ่นก็จะรู้เป็นเมนทอนนะครับ
พอดีว่าตัวหนังสือเราตัวหนังสือหายเนาะทุกคนจำได้นะ
อ่า
เออ ช่วยแม่ๆดูเด้อเผื่อแม่ๆลืมจำไปได้
เมนทอน อ่า
อ่าการบูนก็จะเป็นผงๆอย่างนี้เนาะอ่าพิมเสนก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
อ่า พิมเสนในการระบุมันจะคล้ายกัน
เออมันจะคล้ายๆกันนะ
ถ้าให้ดีเราหาอะไรมาแปะก่อน
จริงๆหาหาโถมาใส่เนาะ แล้วก็แปะ
แยกไว้ให้ชัดเจนเดี๋ยวงง
ฉลากไว้เนาะว่ามันอะไรเป็นอะไรเนาะ เออ ทีนี้เราก็จะชั่งตามส่วนมา มาชั่งเลยไหม
อืม
ตามส่วนเลยก็คือเมนทอน อันนี้สูตรที่ให้เนี่ยคือเป็นสูตรก็คือสูตรหนึ่งอันนี้น่าจะทำได้ประมาณอ่าน่าจะประมาณเกือบเกือบยี่สิบขวด
ไม่เรา
เนาะนะคะ
เราลองแบบว่า
ลองเอาสีก่อนแล้วให้หัวมันปัก
เอานั้นนะตัวของนะ
เอา
ตัวนักศึกษาจะกลุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า แม่แม่จะให้ทำ
แม่กลุ่มหนึ่ง ช่างตามนี้เลย
ทำช่างช่างตามนี้เลย
นะครับอ่ะ
ช่างสัดส่วนตามนี้เลย
เอาแม่มาแม่มาช่างก่อนเอากลุ่มแม่ก่อนมา
อ่ะแม่มาก่อนมา เดี๋ยวเดี๋ยวมีช้อนเรามีช้อนอยู่มาแม่
เป็นแม่
โอเคอ่ะอันนี้ตาช่างนะครับโอเคอ่ะดูตามสูตรเลยเนาะอันนี้น้ำมันไพลนะครับ น้ำมันยูคาลิปตัสสีขาว ก็คือ 100 ml 100 ml
เดี๋ยวอันนี้จะเอาไว้คน
เราจะใช้ตัวนี้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแก้วอีแก้วไป
อืม
นั่งรถจอดไว้ถึงคุณย่างถึงตรงนี้มันผิดตามนี่
ตักให้
อืม
อะไรก็ตาม
อ่ะ อันนี้ถือไว้ เวลาช่างเสร็จเราก็เทใส่เลย อ่า
โซดา
แต่เวลาเราทำจริงๆเยอะๆเราก็อาจจะต้องใช้ภาชนะอื่นเนาะ อ่า
เอาโซดาเอาโซดาที่ซื้อมาหมดอืม
พี่ไผ่แล้วพรุ่งนี้ช่างได้เลยไหมพรุ่งนี้ช่างได้เลยไหม
ช่างได้ช่างได้ช่วงนี้ก็ช่างได้ แต่ว่ามันก็
ไปแล้วเงินมาแล้วเงิน
อ่ะ เดี๋ยวต้องสอนแม่แม่ๆใช้เครื่องชั่งก่อนนะ
อ่ะ ตอนนี้วาง
อ่ะ
อ่าแค่สอง
นี้เนาะ อันนี้เนาะแม่
นะครับ
แต่เด็กๆน่าจะใช้เป็น
ก็คือ
เนาะ
อันนี้คือเปิด
เปิด อ่ะอ่ะมาดูก็ได้
เปิดตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นใช่ไหมครับ
ไกลๆชะเง้อชะเง้อไปอย่าง
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ใช่ไหม
นี้
ค่ะ
เวลาเราชั่งเอาชั่งใส่อะไรดี
อ่ะหนูช่างใส่ในนี้
นี่เลยเนาะ
อ่า
เราก็นี้วางก่อนปึ๊บอันนี้คือน้ำหนักแก้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เราอย่าไปต้องไม่ต้องไปทด เราก็กดซ้ำตรงนี้
ให้มันเป็นศูนย์ศูนย์
ก็คือให้มันเป็นศูนย์เลย อ่า คราวนี้แม่ตักเท่าไหร่เมนทอนสี่สิบอ่าใครเป็นคนตักอ่าแม่ตักเอา
อ่าหนึ่งพันสี่สิบกรัมอ่าแม่ตักเลย
ตักใส่
พอไหมเนาะสี่สิบกรัมนี่แก้วนี้
ก่อนนะถ้ามันยังวิ่งอยู่ใช่ไหมเรากดซ้ำทีค่ะ
อืม
โอเค อ่า ตักใส่เลยครับ
มันเป็นแต่เหียแต่เนาะบ่ามันตัวนี้ก็แก้วเนาะบ่านี่ทิมแล้วเนาะเครื่องหนึ่ง
ถ้าหล่นแม่ต้องปัดมันออกนะนี่
เอากระดาษไหมล่ะ นี่
ใช่
ไม่เป็นไรเอาเอาแก้วมาก่อน
สี่สิบไปเลย
อืม
อืม
น่าจะไม่พอใส่
แก้วนอกกันนี้
แก้วน่าจะเกินเนาะ
โอ้ยเพราะมัน มันมันไหลใหญ่
ไม่เหมาะ บิ๊กเกอร์ไปทันนี้ไปเอาบิ๊กเกอร์หรืออะไรที่มันกระปากของป้ามาให้จันหน่อยไป
น่ะโอ้ยมันเหียบ่ได้ละ
แป๊บหนึ่งแม่ไม่เปลี่ยนภาชนะใหม่
โอ้ย
มันไม่ได้
แป๊บหนึ่งหนึ่ง
มันเล็ก
บ่พอดอกสี่สิบ
ไม่
นี่เขากันสิบแปดบอกให้
เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บหนึ่งแม่ปึ๊บ
เปลี่ยนก็ได้
จริงๆเราเอาจานก็ได้สมมติเออ
เออถ้วยจานเนาะ
แม่น
อืม
ใช่
เอาใหม่เอาแทใหม่เขาเรียกแทให้มันเป็นศูนย์เอาเทไปใหม่
ค่ะ
อ่า
อ้าวสิบเจ็ด
ไปได้ห้าง
ใส่ในนี้เลยก็ได้นะนี่แต่ไม่เป็นไรหรอก
กว่าตักใหม่ ตักโลดทีนี้อ่า
อ่า เยอะแหละ โอ้โหแม่
ที่สบายใจ
แม่ใจเย็นๆแม่ไม่ต้องรีบ
อืม
สี่สิบสามสิบสิบ
อืม
อืมสามคนถึงได้.